สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ และบริษัทซุปเปอร์จิ๋วจำกัด เสนอ
กินชอบกินขนมชอบกินลูกอมชอบกินจุ๊บจี๊บกินจนพ่อแม่มองเพื่อนฝูงพี่น้องทำตาปริบๆถ้าอยากจะเป็นฮีโร่ต้องพุงไม่โตต้องฟิตอีกนิดเราจะเลิกลงพุงจะลดไขมันรวมขบวนการไร้พุงหากพวกเรากำลังลงพุงจงออกกำลัง เอาแต่กินก็จงระวังเอวออกข้างๆ ออกกำลังให้อารมณ์ดีเลือกกินให้ดี สุขภาพจะดีถ้าไม่มีพุงพุงพุงอนาคตจะยุ่งถ้าเราพุงใหญ่ อนาคตจะไกลถ้าเราพุงยุบ เราจะโตเราจะฟิตและเป็นแนวหน้า ชวนมารวมกำลังมารวมตัวกัน เป็นขบวนการไร้พุงขบวนการไร้พุง
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ขบวนการไร้พุง รายการเรียลิตี้โชว์ครับที่จะมาตามติดชีวิตจริงนะครับผมซึ่งมีเป้าหมายคือการมีชีวิตที่สมดุลนั่นเองครับ ซึ่งสสสนะครับหรือสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพนะครับเล็งเห็นถึงความสำคัญของพลังครอบครัวครับ จึงเป็นที่มาของภารกิจที่สองนั่นก็คือการตามหาครอบครัวที่จะมาเป็นตัวแทนครอบครัวไร้พุงนั่นเองครับ โดยมีผมทอมรับหน้าที่หัวหน้าขบวนการไร้พุงเช่นเดิมครับ หลังจากที่เราคัดเลือกครอบครัวที่จะมาเป็นครอบครัวไร้พุงกับเรานั้นนะครับ เราก็ไปพบกับครอบครัวที่มีพุงโดนใจขบวนการไร้พุงของเรานั่นก็คือครอบครัวของคุณกอล์ฟนั่นเองครับ ซึ่งครอบครัวของคุณกอล์ฟนะครับก็ประกอบไปด้วย คุณพ่อผู้มีพุงนิดหน่อย คุณแม่ผู้มีพุงพอประมาณ และคุณกอล์ฟผู้มีพุงอันโดดเด่น และน้องเล็กสุดครับ คุณไกด์ไม่มีพุงเอาซะเลย ทั้งสี่คนนี้นะครับผมจะมีชีวิตไร้พุงแบบไหนบ้างนั้น เราไปชมกันเลยดีกว่าครับ
หลังจากครอบครัวคุณกอล์ฟเข้าร่วมขบวนการกับเราก็เริ่มวางแผนลดพุงกันครับ
พ่อเราจะทำยังไงดีอะใจให้พุงมันลง
ทำไงก็ลดเรื่องการกินลง ออกกำลังกายมากขึ้น
ลดพวกขนมขบเคี้ยวอะไรพวกเนี้ย
โอ้
โอ้โหทำโหทำเฮ
ถ้าเกิดแม่ไม่ให้หนูกินน้ำหวานขนมแม่ก็ห้ามกินขนมกับน้ำหวานนะ
ได้สบายมากอยู่แล้วแม่ไม่กินได้อดได้
ถ้าเกิดหนูออกกำลังกายพ่อต้องแบบหนูนะ
พ่อเต็มที่อยู่แล้ว
ถ้าพ่อไม่ออกหนูไม่ออก
เฮ้ยไม่ได้พ่อต้องตาท้าพ่อพ่อต้องเต็มที่
เต็มที่แม่เต็มที่
นี่ดูท้องพ่อนี่จะยุบอีกหน่อยนะ
ให้คำสัญญากันทั้งครอบครัวยอดเยี่ยมมากครับ
สู้
ทีนี้แหละพุงลดแน่ล่ะ
ไปลดนะไปลดนะ
เอา น้องคนเล็กเขาไม่มั่นใจนะครับ เอ้าต้องสู้กันหน่อยครับ
คุณแม่ทำอะไรครับตอนนี้ครับ
อ๋อ ตอนนี้กำลังเขียนรายการจะให้คุณพ่อไปซื้อของนิดนึงอะค่ะ
แม่ ซื้ออะไร
มีซื้อผัดผักรวมมิตรน้ำยาล้างจาน ไม้กวาด แป้งเด็ก กล้วย ยาพารา ผัดผักของแม่อย่าลืมร้านเดิม ตรงการ์เด้นโฮมอะร้านประจำอะที่แม่เคยซื้ออะ
เดินไปการเล่นโฮม
ไปไป
การ์เด้นโฮมไกลปะ
ก็พอได้นะครับ
สุดยอด
เหรอ
ไกลมาก
พอได้
เอางี้ไหมครับทีมงานอาสาไป ส่งก็ได้ครับแต่ว่าเดินกลับ
ก็ดีเหมือนกันฝนไม่ได้ตกไปด้วย
เมื่อสองพ่อลูกเดินทางไปที่จุดเริ่มต้นของการเดิน
ไปเดินฝนจะตก
โอ้แม่ อยากกินผัดผักอะไรแถวนี้อ่ะ
ร้านเราชอบก็รู้อยู่
มาไกลนะเนี่ย
เขาแย่เราออกกำลังกาย
ประมาณ กี่กิโลได้รู้ไหม
ประมาณสองกิโลจากนี้ไปบ้าน
โอ้โห ระยะทางประมาณ สองจุดหนึ่ง กิโลเมตรครับไกลไม่ใช่เล่น
ไหวไหมก๊อฟ
ไหวครับ สบาย
แน่ใจนะ
เริ่มแรกก็ยังสดชื่นกันทั้งพ่อทั้งลูกครับ
ซื้อกล้วยไหม
กล้วยมีกล้วยใช่ไหม
กล้วยที่พ่อให้หนูก่อน เออ
สิบห้าบาท
ก็ เหลือ หาผัดผักลุงมิกก่อนโอ้เดี๋ยวแป๊บๆก็ถึงบ้านแล้วเนี่ยเรื่องกล้วยๆน้ำว้า เอาอันนี้ครับ เอาผัดผักเนี่ย มา ปิ๊บ
ผมมีคลิปด้วย
หาน้ำยาล้างจานก่อนไหม น้ำยาล้างจานกับแป้งเด็ก
ก็ได้เซเว่นบาท
ยายาพาราก็มีใช่ไหม
ใช่
แล้วไม้กวาดก็ไปหาซื้อ โอเค เดี๋ยวก็ลดแล้ว ถ้าจะลดพุงอ่ะเดินมากกว่านี้ไกลกว่านี้ก็ทำได้แค่นี้จิ๊บจิ๊บเนี่ย
นะจิ๊บจิ๊บสองกิโลแล้วเนี่ย
สองกิโลมันจิ๊บจิ๊บสำหรับคุณกอล์ฟอยู่แล้วครับคุณพ่อ
นี่ไงพ่อ แป้งเด็ก
ดูยาปลาร้าแม่ก่อน
ร้านตรงนั้นดีกว่าไหมนู่น พ่อ นั่งรถมอไซค์ได้ไหม
ไม่ได้แม่บอกห้ามนั่งไงแม่ก็ให้เดินไง
เหมือนว่ากอล์ฟจะเริ่มเหนื่อยเล็กน้อยครับ แต่ละก้าวที่เดิน ล้วนแต่ใช้พลังงานทั้งสิ้น นี่คือสิ่งที่คุณแม่หวังไว้ว่า กอล์ฟจะใช้พลังงานอย่างคุ้มค่าในวันนี้ครับ
โอ้ยพ่อ นี่มันเพิ่งต้นซอยเองเนี่ย เหนื่อยนะเนี่ยขึ้นมอเตอร์ไซค์เถอะ
โอ้เดินแค่นี้ทำเป็นบ่นเหนื่อยเป็นบอกสู้ไง
แม่กอล์ฟเหมือนจะเริ่มท้อเล็กน้อยครับ และจะเดินถึงบ้านหรือเปล่า
ขบวนการไร้พุง
และกลยุทธ์แรกที่คุณพ่อคุณแม่นำมาใช้ก็คือการเพิ่มอออกกำลังกายให้กับคุณกอล์ฟครับและการออกกำลังกายนะครับผมที่สามารถทำได้ง่ายนั่นก็คือการเดินนั่นเองครับ โอ้ เดินไปเดินมาแบบนี้เหมือนไม่ต้องใช้แรงอะไรมากแต่พอเดินเยอะๆเข้าก็เริ่มเหนื่อยเหมือนกันนะครับแล้วอย่างนี้คุณกอล์ฟของเราเขาจะไหวไหมครับเนี่ย
ระยะทางที่ยังต้องเดินของสองพ่อลูกยังเหลืออีก หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตรครับ
เหลืออะไรครับ เหลือยาปลา
กับไม้กวาด ข้าม ข้ามข้าม
ดูแล้วกอล์ฟก็ยังเดินไหวนะครับ
เดินไปทางนี้เดินเดินทางนี้ไปเลยเลาะทางนี้ไปเลย
ละละ
เพิ่งถึงแยกสิบหกครับอีกหลายซอยทีเดียว
พ่ออยากกินเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ช่วงนี้ช่วงนี้งดก่อน งดงดก่อนงดก่อน ดูเนี่ยตัวเองไม่ไหวแล้วอ่ะ เดินแค่นี้เหงื่อซึบเลย